เอามาอีกหนึ่งเรื่องค่ะคุณผู้ชมค่ะคนไทยมักจะไม่ทิ้งกันในช่วงเวลาที่วิกฤตแบบนี้ค่ะเหล่าดารานักแสดงเขาก็บอกแบบนี้เลยค่ะขอยื่นมือช่วยเหลือคนไทยด้วยกันนะถึงแม้ว่าช่วงเวลาแบบนี้ค่ะดารานักแสดงหรือคนบันเทิงหลายๆคนก็เสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะมีดาราบางกลุ่มดาราบางส่วนบอกว่าไม่ได้ละนิ่งนอนใจไม่ได้ขออนุญาตค่ะช่วยเหลือประชาชนคนไทยตาดำๆด้วยกันนี่แหละบางคนเปิดเพจช่วยเหลือคนไทยด้วยกันบางคนสนับสนุนเรื่องของบุคลากรทางการแพทย์หาอุปกรณ์ชุด พี พี อี ต่างๆให้บางคนทำอาหารเลี้ยงคนเลยนะคนที่ไม่มีรายได้เนี่ยก็เลี้ยงเลยล่าสุดค่ะอีกหนึ่งสาวน้องดาราร่างเล็กน้องแอร์
อืม
ภัทธิรานะประกาศชัดเจนค่ะว่าขอช่วยเหลือผู้ติดเชื้อโควิดที่ยังไม่ได้รับการรักษาเพราะปัจจุบันนี้ค่ะหลายๆคนที่ติดเชื้อโควิดแล้วยังไม่ได้รับการรักษาหรือว่าต้องรอเรื่องของเตียงสนามโรงพยาบาลสนามหรือว่ายังไม่มีเตียงนะล่าสุดน้องแอร์บอกว่าใครที่รู้จักคนที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ป่วยและมีอาการและยังไม่ได้รับการรักษาในโรงพยาบาลฝากชื่อนามสกุลไว้ใต้คอมเมนต์นี้เลยได้ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวแอร์เนี่ยนะจะช่วยโทรประสานจัดหาเตียงให้อีกแรงหนึ่งพร้อมยังบอกอีกว่าอยากช่วยแต่ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนดีช่วงนี้บางวันแอร์ว่างงานมากบางวันก็เลยอยากจะช่วยกันอยากจะเป็นอีกหนึ่งแรงที่จะช่วยประสานแต่ขอเป็นเคสที่ป่วยและมีอาการยังคงฝากชื่อไว้ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะหมายถึงว่าใต้คอมเมนต์ใน อินสตาแกรม ของน้องแอร์นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งธารน้ำใจที่ดารานักแสดงลุกขึ้นมาช่วยเหลือ
ค่ะ
อันนี้คือสิ่งสำคัญมากๆค่ะคุณผู้ชมค่ะการแสดงเจตนารมณ์ที่ดีนั่นคือสิ่งที่สำคัญมากๆไม่ใช่ช่วงเวลานี้นะคุณผู้ชมค่ะมานั่งแซะกัน
อืม
บางคนเนี่ยมานั่งแซะมานั่งต่อว่าคนนั้นผิดคนนี้ผิดคนนี้ถูกแต่สิ่งที่สำคัญลุกขึ้นมาช่วยกันเถอะค่ะช่วยกันให้เราผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้พร้อมๆกันทำได้ก็ทำทำไม่ได้ก็เริ่มจากตัวเอง
อืม
ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดพกแมสนะติดตัวไปตลอดเวลารวมไปถึงค่ะเจลแอลกอฮอล์ล้างมือเว้นระยะห่างไม่จำเป็นที่จะเดินทางไปไหนก็ไม่ต้องสาระแนไปนะคะ
โอเคนะคะ work from home แล้วก็ work เนาะ
ค่ะ